สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่แมน
สวัสดีครับน้องน็อตครับก็มาพบกับน้องน็อตอีกครั้งหนึ่งหลังจากติดภารกิจมากมายไม่ได้คุยไลฟ์กับแมนไลฟ์เมาส์กับแมนกับน้องเลยนะ
ครับผม ครับ อ่า ครับ
วันนี้เรามีชุดฟังเพลงมาแนะนำ นะ
เป็นชุดฟังเพลง
แล้วลำโพงตัวนี้สวยมาก
สง่ามาก
สวยสวยหล่อเลยแหละนะฮะ
โอ้ใช่
เดี๋ยวมาแนะนำระบบดีกว่า
ครับผม
ว่าชุดฟังเพลงวันนี้ที่เราเมาส์กับแมน
อ่า
มันคืออะไรกันนะครับโอเคเรามาเริ่มที่ตัว
ครับผม
Integrate All in One ก่อนเลยตัวหลัก
อ่าครับผม ครับ
นะฮะ ตัวนี้เป็น HiFi Rose RS 520 ครับ
ครับผม
นะครับเป็น All in One นะครับ
อ่า
ครับกำลังดีมากๆ
ครับ
250 วัตต์ต่อ Channel นะครับ
250 วัตต์ต่อ channel
ครับ Class AD นะครับ Advanced Digital นะครับนี่ครับ
ครับ อืม
สวยงามมากนะครับ แล้วก็มีหน้าจอ LED สวยงามมาก touch screen ได้นะครับ สามารถเลื่อนได้ touch ได้นะครับเดี๋ยวผมลองให้ดูนี่ฮะ นี่ฮะ นะแล้วก็มี Road Tube มี Apple Music มีโอเล่นเล่นเพลงได้หลากหลายมากนะครับ
ครับ
หรือแม้กระทั่งจะต่อจาก external hard disk ก็ได้นะครับ
อืม
นะตรงนี้นะครับ สวยมาก นี่ฮะ มีสองสีนะครับ
มีสองสีใช่ไหมฮะ
ใช่ครับน้องน็อต
สีดำกับสี
Silver Gold
Silver
ก็แล้วแต่คนชอบนะ
Gold ครับ
ดำก็สวย Silver Gold ก็ luxury ดี
ครับ
นะครับ สวยฮะด้านหลังก็มีช่องต่อมากมายนะครับ
ครับผม
ตรงนี้มีลูกเล่นด้วยนะครับ สามารถ pre out ได้
อ่า
นะครับกรณีที่เอาเขาตัวเป็นstreaming player นะฮะ
ครับ
ไปเข้าตัว Integrate
หรือ power
หรือว่า Power Amp
ครับ
นะ ก็หลากหลายมากตรงนี้นะฮะ
ลูกเล่นเยอะ
ลูกเล่นเยอะนะฮะตรงนี้แล้วก็กำลังเหลือเฟือเลย
ครับ
ผมมองว่าลำโพงทั้ง bookshelf นะครับ หรือแม้กระทั่งตัวลำโพงตั้งพื้นเนี่ย
ครับ อ่า
HiFi Rose RS 520ไม่ใช่ปัญหา
ครับ
ด้วยกำลังของเขาเยอะๆนะครับตรงนี้ตัวเดียวจบจริงๆ
อืม ครับผม
พูดง่ายๆคือ All in One เนี่ยเล่นน้อยชิ้น
อืม
ไม่ต้องยุ่งยากเลย
ครับ
นะครับ
ตกแต่งบ้านก็สวยงาม
ก็ไปวางก็เฟอร์นิเจอร์ดีๆเลยนะฮะ
ใช่ใช่ใช่ เอาเป็นว่าเนี่ยชุดนี้แหละ ผมว่า
มองว่าเดี๋ยวนี้เพราะว่า
พรีเมียมอ่ะ
คอนโดหรือว่าร้านเล็กๆร้านเบเกอรี่กาแฟเนี่ย
ครับ ครับ
ไม่ต้องการเนื้อที่เยอะๆถูกไหมครับ
อ่า
ชุดนี้ผมว่านี้หม้อได้เลย
ครับ
นะน้อยชิ้นแล้วก็เล่นง่ายๆเลย
เล่นง่ายๆเลยนะ
สตรีมมิ่งก็ได้นะครับโอ้ยหลากหลายจริงๆ
ครับ
นะเจ้าตัว RS 520 นะครับตอนนี้ราคาก็ถือว่าโอเคนะครับ
520 ครับ
169,000 บาท
อ่า
จริงๆถ้าสนใจมาลองฟังที่ HDHiFi นะครับ
ครับ
แต่เรามีราคาพิเศษ
ครับผม
มาดูแล้วกันนะฮะ
โอ้ยน่าสนใจ
น่าสนใจตัวเดียวจบอะ
นะฮะ อืม
พี่ว่าแล้วด้วยตัวเดียวจบไม่ว่านะกำลังเหลือเฟือเลยนะครับ
อืม
แล้วลำโพงเป็นไรครับน้องน็อต
ก็ลำโพงตัวนี้นะครับที่เราใช้กันอยู่เนี่ยเป็นลำโพงของ
ครับ
KEF นะครับผม
โอ้สวยจังเลยอ่ะนะครับ สวยมาก
ตัวนี้นะครับเป็น KEF R5 Meta นะครับพี่แมน นะฮะสี
นะครับ
White Gloss เลยแหละ
ไปก้อนเลยนะครับ
เงาสวยเลยครับคู่นี้
ก็ตัวจริงๆอ่ะตัว R5 Meta เนี่ยเป็นรุ่นใหม่นะครับ
ครับ
นะฮะด้วยเทคโนโลยีที่เป็น MAT Meta ตัวนี้นะครับ
อ่า
เขาจะมีโครงสร้างตัวหนึ่งนะครับ
ครับ
คล้ายๆเป็นเขาวงกตนะไปอยู่หลัง
อืม
tweeter ครับ
ด้านหลังทวิตเตอร์นะ
ใช่เพื่อลดเสียงสะท้อนครับ
มา
ทำให้เสียงดีเสียงเคลียร์นะครับนี่ครับ
ครับ
และไม่แค่นั้นนะฮะที่เราเห็นตรงนี้ฮะนี่ฮะ เป็นตัว Uniq Array นะครับ
Uniq Alley
อันนี้เป็นตัว Gen 12 แล้ว
ครับผม
ซึ่งตัว tweeter ตรงนี้มันจะไปซ้อนแต่ตัว ดอกเสียงกลางครับผม
ครับ
ทำให้เสียงเนี่ย เสียงกลางกับเสียง tweeter ออกไปจุดเดียว
Time Alignment
ทำให้ โฟกัสแม่นยำ
อ่าเสียงมาพร้อมๆกัน
ใช่ นะครับทำให้เสียงดีมากนะฮะแล้วก็แม่นยำกว้าง
ครับ ครับอืม
นะครับ สำหรับรุ่น R5 Meta เองอ่ะพี่มองว่าตัวนี้ เป็นรุ่นที่for standing เริ่มต้นของตัวซีรีส์ R
โหแต่สวยจริงๆพี่แมน
นะครับ นะใช่ครับมองเหมาะสำหรับห้องเล็กถึงกลางนะครับแต่ถ้าห้องใหญ่ๆก็ต้องไปตัว
อ่า
R7 Meta
R7 Meta
นะครับตัวใหญ่ขึ้นนะฮะนะครับ
ครับผม
มองว่าเบสก็จะใหญ่ขึ้นนะครับ
ครับ
ตัวนี้เบสค่อนข้างกระชับนะครับ
อ่าครับผม
แล้วก็เร็วด้วยนะครับเก็บตัวดีครับผม สวยนะครับ
ใช่ครับดูเนี่ยโอ้โห
สวยจริง
ดูรากฐานนะฮะดูมั่นคงมากเพราะว่า
ๆงานดีมากนะครับ
ขาเขาเนี่ยค่อนข้างกลางได้องศามากๆนะพี่แมน
ใช่ออกแบบมาค่อนข้างดีนะครับ
ใช่ใช่แล้วก็
เคป
ตัวนี้เนี่ยอ๋อด้านหลังเนี่ยเขาเป็นแบบใบวายด้วย
ไบวายใช่ไหมครับเดี๋ยวผมไปดูหน่อยนะผมจำไม่ได้เหมือนกันไบวายจริงด้วยนะครับ
อ่าครับผม เป็นแบบใบวายแล้วก็เขาเรียกว่าตัวลิงก์อ่ะเป็นแบบหมุนด้วยพี่แมน
ตัวนี้แบบหมุนใช่ไหมฮะแล้วตัวท่อลมอยู่ข้างหลังนะฮะ
อ่าใช่ครับ อ่า
มี2 port นะครับอย่างที่เราเห็นกัน
สอง port ครับผม
รุ่นนี้มันมี2สีนะครับ
ครับสีอะไรบ้างครับพี่แมน
สีที่เราโชว์นี้เป็น white gloss นะครับหรือคือพูดง่ายๆคือขาวขาวมันนั่นแหละ
ครับ ขาวเงา
และอีกสีหนึ่งใช้ขาวเงาครับตัวอีกสีนึงก็เป็น black gloss ก็คือ
แบ็กกอสดำเงา
ดำเงาแต่เรานี้เราเลือกโชว์สีขาว
ครับ
นะครับผมมองว่าตัวนี้มันเหมาะกับเข้ากับบ้านที่บ้านใหม่ modern นะครับ
อืม
แล้วสีเนี่ยสีขาวขาวเงาเนี่ยมันเข้ากับพื้นที่ได้ดี
ครับผม
มันไม่ใช่เป็นลาย retro vintage นะผมมองว่าเป็น
อ่า
modern นะครับ
โมเดิร์น
แล้วก็ตัวมันเองสวยมาก นะครับ
สวยมากครับ
เดี๋ยวเรามาดูข้อมูลเพิ่มเติมนิดนึงนะฮะ
อ่าครับผม
นอกจากที่ผมบอกไปคือ Uniq Array นะครับ Gen 12 แล้วนะครับ
ครับ อ่า
แล้วเขาก็จะมีตัวดอกเบสอีก2ดอก
ครับ
นะครับที่เราเห็นนี่ฮะ ตัวนี้
อ่า
ก็คือดอกเบสตรงนี้ความกว้างอยู่ 5.25 นิ้ว
5.25 นิ้วนะครับ
นะมาเพิ่มเบสนะฮะแต่ถ้าต้องการเบสใหญ่ก็ต้องไป R7
R7
แล้วก็ใหญ่กว่านั้นนะครับ
ครับผม
นะฮะตัวนี้ก็มองว่าฟังเพลงได้ดีนะครับแม่นยำ
อืม ครับ
เสียงมีความธรรมชาตินะครับตัวนี้รายละเอียดดีด้วย
ครับ โหงานวัสดุดีมากพี่แมน
งานพรีเมียมจริงครับ
ทุกชิ้นเลยอ่ะของ
นะครับ
KEF นี้แบบ นะพรีเมียมทุกชิ้น
จากที่เราดูมาตั้งแต่ตัวเริ่มต้นน่ะตัว Q Meta แล้วนะ
อ่า Q Meta
Q Meta คือรุ่นใหม่นะ
อ่าครับผม
งานดีทุกตัวเลย
ก็เป็นรุ่นเล็กกว่านี้
รุ่นเล็กกว่านี้
อ่า
ที่ก่อนหน้านี้เราสังเกตไอตัว product ตัวรุ่นใหม่
ครับ
งานดีทุกตัวเลยขนาดตัวซีรีส์เริ่มต้นนะแต่พอมาเป็นซีรีส์
งานดีทุกตัว ใช่ใช่
R เนี่ย
โอ้โห
โอ้โห งานยิ่งดีเข้าไปอีกนะฮะตัวนี้ก็
เนียบเลยฮะ
น่าสนใจจริงๆ
ครับ
จริงมาลองฟังที่
HD HiFi พระราม 9นะฮะ
HD HiFi ให้ นะครับเพราะตรงนี้เรามี demo R5 Meta อยู่
ครับ
นะครับแล้วอุปกรณ์ที่เราเสริมกับระบบนี้มีอะไรบ้างครับตรงนี้
อย่างเช่นจานรองตัวนี้เราก็ใช้เป็นของ Audio Bastion นะฮะพี่แมน
อ๋อตัวนี้ใช่ไหมฮะ
ตัวนี้เป็นไททันนะครับผมใช่
สวยนะ Silencer ป่ะครับตรงนี้
เฮ้ยสวย Titan Silencer ใช่ครับ
นะครับล่าสุดมันมีรุ่นคาร์บอนด้วยนะครับ
อาจจะเป็นรุ่นคาร์บอน
ตัวนี้ยังไม่ใช่คาร์บอนนะ
ตัวนี้เป็นไม้ก๊อกครับ
ไม้ก๊อกนะโอเค่
ใช
นี่ก็มาเสริมได้วางตัวลำโพงตั้งพื้นหรือว่า bookshelf ก็ได้ครับ
ครับ ใช
นะฮะ
่
นอกจากนี้สายเราใช้ของอะไรครับ
ก็สายลำโพงนะฮะเราใช้เป็นของ Nordost นะครับผม เป็น Blue Heaven Lip 3นะครับผม
13 นะครับ
นะฮะเป็นรุ่นใหม่ล่าสุด
ครับ แล้วก็ผมเห็น Noise Trap ด้วยนะ ตัวนี้ก็
ระบบฟังเพลงเราก็ใช้เป็น Noise Trap ด้วยแล้วก็เป็นปลั๊กกันไฟกระชากของ Surgeguard HD10 นะครับพี่แมน
HD10 นะตัวยอดนิยมนะ
รองรับถึง10ช่องนะครับไม่ว่าจะเป็น
ใช่
Audio Video หรือว่าช่อง High Power ตัวนี้ก็ครบเครื่องเลย
ครับ นอกจากที่
นะครับ
HIFI ROSE RS-520 เนี่ยเราก็ใช้สาย AC Power Cord ของตัว Isotech
Isotech Initium
นะครับ Initium นะครับ
Evo 3 นะ ฮะ
Evo 3 Initium นะ
ครับผม
สายคุณภาพดีจาก
เรียกว่าสายตัวเก่งจากอังกฤษเลยนะฮะแล้วก็รางวัลการันตีเนี่ยเพียบจริงๆ
อังกฤษเลยนะครับโอเค
พี่แมน
เยอะนะ
ไม่ว่าจะเป็น What Hi-Fi 5 ดาวเอยหรือว่า Hi-Fi อะไรต่างๆเนี่ยเยอะมากตัวเนี้ยใช่เยอะเยอะ
เยอะมากไหม เพราะว่ามองว่าตัวนี้ตัวเริ่มต้นป่ะ
ตัวเริ่มต้นฮะ
แต่ขายดีนะครับขายดีไหม
ขายดีมากตัวเนี้ย
ขายดีมาก
นะครับแล้วก็ระบบ
นะครับ
network เนี่ยเราใช้เป็น
ใช้ของอะไรครับ
Klipsch SteamBridge X นะครับผม
BitX นะ
ใช่เป็น
ครับ
SteamBridge X เป็นแบรนด์ Klipsch นะฮะก็ตัวนี้ก็เป็นตัวถังเรียกว่าอลูมิเนียมนะครับกัด CNC แบบสวยเลยนะครับผม
นะครับ สวยจริงๆ
แล้วก็ นิดนึงนะครับ
ตัวรองสายลำโพงหรือเปล่า
อุปกรณ์ชิ้นนี้นะฮะเป็นตัวรองสายลำโพงนะครับเพื่อยกระดับสายลำโพงขึ้นมานะครับผมนะฮะตัวนี้เนี่ยใช้เป็นของ Tombow Audio นะครับพี่ แมน
Tombow Audio นะ
ครับผมเป็น
ตัวรอง
ใช่
นะครับ
Lifter 01
ชื่อเขาคือโมเดล Lifter 01
Lifter 01 ใช่ฮะ
นะครับ ชุดหนึ่งก็4ตัวนะ
ใช่แล้วก็ตัวนี้นะฮะยังสามารถ
ที่เราลอง ครับ
เรียกว่า ประกอบเพิ่มความสูงได้อีก
กรณีที่มันลอยใช่ไหมฮะอ๋อ
กรณีที่เราอยากให้สูงมากกว่านี้นะฮะเราก็สามารถเอาตัวนั้นแล้วก็ในแพ็กเกจเขาเนี่ยจะมีอะแดปเตอร์นะฮะ
มันลอย ครับ
เชื่อมต่อถึงกันทำให้สูงเราจะต่อกี่ชั้นก็ได้พี่แมน
ครับ โอเคครับจำมากฮะ
ครับ
มาตรงกลางนิดนึงชั้นที่เราวางวันนี้นะครับที่เราวาง
ครับ
RS 520 แล้วก็ โชว์ตัว Electro ด้วยนะครับ 6DX เนี่ยครับเราใช้ของ
ครับ
Tarox ครับ
ทาออกนะฮะ
นะ
แบรนด์ดัง
โมเดลที่ว่าอันนี้ก็ชื่อว่า CL นะครับ
CL
4S
CS
นะครับ
CS ก็คือ4ชั้น
4 ก็คือ 4 ชั้นนะครับอย่างที่เราเห็นกัน
ตัวนี้ก็ จากญี่ปุ่นเลย
ใช่ครับ Made in Japan แล้วก็มองว่ารุ่นนี้มี2สีนะฮะ
อ่า ครับมีสีอะไรบ้างฮะ
สีที่เราเห็นก็คือน้ำตาลออกวอลนัทอย่างเงี้ยน้ำตาลแล้วก็
อ่า
สีดำ
อ่า
สี่ชั้นเนี่ยทั้งชุดของทาออกตัวนี้ทำญี่ปุ่นนี่ฮะ
ครับ
65,000 บาท
อ๋ออุ้ย60,000เองเหรอ
ใช่งานดีนะฮะ
โอ้
เนี่ยผมว่ามองดูสวยจริงๆนะ
สวยมากสวยมาก
แล้วตัว Wi-Fi Rose ที่เราโชว์นี่สีดำไง
ครับ
มันตัดได้ดีนะ
ครับผม
ครับเข้ากันได้ดีมากนะฮะ
ฮะ
แล้วก็ตัว KEF นี่ประกันกี่ปีครับเนาะ
KEF เนี่ย ประกันกี่ปีครับพี่แมน
5 ปี3 ปีนะประมาณนี้โอเค3
<laughs> 3 ปี
ปีครับ
เรียกว่าลงทะเบียนเพิ่มลงทะเบียนในเว็บไซต์ได้เพิ่มอีก1 ปีนะฮะ
มีลงทะเบียนเว็บไซต์ได้นะครับ พูดมาตั้งเยอะแล้ว
ครับผม
ผมว่า เราควรเปิดหน่อยไหม
เอาหน่อยสิฮะพี่แมน
เพราะว่าเราไม่ได้ไลฟ์นานแล้วอะคู่กันนะ
ใช่ ครับผม
น้องน็อตมาเดี๋ยวเปิดเพลงเพราะๆให้ทุกท่านนะครับโอเคครับ
ได้เลย
รอแป๊บนะครับ
There are days I wake up and I pinch myself, 'cause you're with me, not someone else. And I'm scared, yeah, I'm still scared that it's all a dream. 'Cause you still look perfect as days go by. Even the worst ones, you make me smile. I'd stop the world if it gave us time. 'Cause when you love someone, you open up your heart. And when you love someone, you make room. But if you love someone and you're not afraid to lose them, you probably never loved someone like I do. When you say
อ่าเป็นไงบ้างครับพี่แมน
โอ้โหเสียงดีมากนะครับเสียงกลางนี่สมจริงมากนะครับ
ครับ
แล้วก็เบสกระชับนะฮะรายละเอียดก็ดีมาก
อืม ครับผม
แล้วก็ดูมิติเสียงแล้วรู้สึกว่า เต็มกว้างใหญ่เต็มห้องนะครับ
อืมใช่ฮะ
ชอบมากลืมบอกราคาไปตรงนี้
ครับผม
นะครับคู่นี้มันก็อยู่ที่ 169,900 บาท
ครับผม
นะครับก็สนใจมาลองฟัง
อ่า
แล้วก็ถ้าสนใจก็มีราคาพิเศษให้
ครับ
จริงๆผมมองว่าใครมองหาตั้งพื้นดีๆสักคู่หนึ่งอะ
อืม
กับแอมที่ All in One ตัวเริ่มๆเนี้ยคู่นี้ผมว่าลงตัว
เรียกว่าชิ้นหนึ่งก็จบเลยอ่า
ชิ้นหนึ่งจบเลยครับไม่ง่ายๆเลยนะฮะไปต่อ
ครับผม
ระบบที่บ้านหรือว่าร้านนะครับก็เหมาะมาก
ครับ เหมาะ สวยด้วยเหมาะด้วยพรีเมียมด้วย
ใช่ใช่ใช่ ครับก็ มีอะไรฝากไหมครับน้องน็อต
ก็
ติดต่อน้องน็อตยังไงมั่งเผื่อเขาสนใจกันอะไรเงี้ยครับ
ครับผมก็ นะฮะก็สินค้านะครับก็ในwww.hdhifi.com
ครับผม
ก็มีจำหน่ายเยอะมาก
hd-hifi -hi-fi.com
hdhifi.com
ครับครับ
ในนั้นก็มีสินค้านะครับมีโปรโมชั่นส่วนลดพิเศษ
มีตัวนี้ไหม HiFi Rose RS 520มีตัว
มีครับมี
KEF
ฮะ
R5 Meta มีหมดเลยนะ
มีครับมีหมดเลยฮะ
ผมว่าจะครอบคลุม product ในร้านเลยแหละ
เรียกว่าครอบคลุม
สนใจอะไรก็ลองเข้าไปดูนะฮะแล้วมีติดต่อ
ใช่ฮะ
direct ไหมครับ
ก็ติดต่อผมโดยตรงนะครับเบอร์ผม
ครับ
083-317-6634 น็อตนะครับผม
ครับแล้วก็ผมก็ฝากชุดนี้ไว้
อ่า
สำหรับคนที่สนใจนะครับ
ครับ
มาลองฟังนี้ดีไฟได้ส
ครับผ่ม
วนเบอร์ของผมเองก็063นะครับ236 6193นะฮะวันนี้ก็พอสมควรแล้ว
ครับ อ่า
เราต้องไปกันก่อนเพราะว่าเรามีอีกหลายอย่างที่ต้องทำเยอะมาก
ครับผม
แล้วก็อยากจะฝากชุดนี้ไว้นะครับเดี๋ยวเราจะให้เปิดเพลงสักนิดนึง
อ่า
แล้วให้ตากับ
ทิ้งท้ายทิ้งทวน
ทิ้งท้ายทิ้งทวนนิดนึงแล้วให้ทางตากล้องมาแพน
ครับระบบ
ระบบนี้อีกรอบนึงทุกที่เราอย่างที่เราพูดวันนี้
ครับ
เผื่อท่านที่เพิ่งเข้ามา
อ่า
แล้วก็ดูย้อนหลังได้ที่ไหนครับ
ก็สามารถดูย้อนหลังได้นะครับในYouTube นะครับช่อง HD HiFi Channel นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปในต่อไปนะครับผมยังไงก็ฝากขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับผม
ครับแล้วก็
นะฮะ
HD HiFi ด้วยนะครับ
ครับผม
ก็ ดูย้อนหลังในที่ YouTube HD HiFi Channel นะครับ
ได้ YouTube แล้วก็ในเพจนะครับ Facebook HD HiFi นะครับผมนะฮะ
ครับแต่ถ้าอยากดูของจริงนะครับ
มาที่นี่
มาที่ชั้น2 HD HiFi ฮะ
ใช่ใช่
ทีมงาน
พระราม 9 58
ใช่ครับทีมงานจะพามาที่ห้องนี้
ครับ
แล้วก็เปิดฟังตัว KEF R5 Meta นะครับ
อ่า
กับตัว HiFi Rose
ครับ
RS 520 ครับ
ครับผม
ผมไปก่อนครับแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าครับทุกท่านครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
You like the way I make you feel. Everything becomes so real. Yeah. Don't be scared, no, don't be scared. 'Cause you're all I need. You still look perfect as days go by. Even the worst ones, you make me smile. I'd stop the world if it gave us time. 'Cause when you love someone, you open up your heart. And when you love someone, you make room.
If you love someone and you're not afraid to lose them, you probably never loved someone like I do. You probably never loved someone like I do. All my life, I thought it'd be hard to find the one till I found you. And I find it bittersweet. 'Cause you gave me something to lose. When you love someone, you open up your heart. And when you love someone, you make room. If you love someone and you're not afraid to lose them, you probably never loved someone like I do. You probably never loved someone like I do.
ฝาก KEF กับ